รายการนี้เป็นรายการที่วุ่นวาย ดูแล้วหัวใจจะวาย เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยที่พร้อมหัวใจวาย เราจะพาไปล้วงลึกทุกซอกทุกมุม พาไปฟินในแบบของเรา ดูแล้วเตรียมหัวใจวาย แล้วจะหาว่าไม่เตือนนะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับรายการใจจะวายอีกแล้ววันนี้เรามาใจจะวายกันที่นี่เลยค่ะ Star Hunter นะคะวันนี้เราก็อยู่กับเฮ้ย สองหนุ่มสุดฮอตตอนนี้นะคะ
โอ้ฮอตมากครับผม
ที่เขาเพิ่งตกลงเป็นแฟนกันนะคะอย่างคิมมอนวรดมค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็น้องอันนี้ใครอ่ะ
เจริญพรเจริญพร อันนี้
บาสปะ
เออ
คอปเตอร์ครับ
เตอร์คอปเตอร์
<laughs> ตลกกับเราเนี่ย
โอ้ สายตามีปัญหานะเนี่ยพี่
เอาหรอ
เราเข้ามาสู่ช่วงเกมทายใจนะครับผมซึ่งเป็นช่วงที่ต้องถามไปตอบมานะครับคือถามปุ๊บต้องตอบปั๊บถามปุ๊บต้องตอบปั๊บถามว่าถ้า delay นี่ปัดตกปัดทิ้งเลย
เออ ถามมาตอบไป ถามไปตอบมา
อ่ะคิมมอนไทยจะมีสอง choice ให้เลือกนะคะ พร้อมยังพร้อมแล้วเนาะ ทะเลกับภูเขา
ทะเล
ทีมลวกมีหยกหรือทีมไม่ลวกมีหยก
โอ้โห ลวก
เออชาหรือกาแฟคะ
ชา
ภาพพักหน้าจอของอีกฝ่ายหนึ่งใช้ภาพอะไรคะตอนนี้
สีฟ้าฟ้า
อะไรอะ
สีฟ้าฟ้า
จำได้ไหม
เออจริงๆแล้ว มันก็ ผมจำได้แหละผมไม่อยากเล่า เออโอเค
คอปเตอร์เรียกน้ำปลาพริกหรือว่าพริกน้ำปลาคะ
พริกน้ำปลา
ถ้าต้องเลือกบทอื่นใน Gen Y The Series ให้คอปเตอร์เล่นจะเลือกให้คอปเตอร์เล่นเป็นใคร
เล่นเป็นมาร์ค
ทำไมอ่ะ
ผมเป็นหมอกิจแทนเอง
เพราะ
มันจะได้แบบว่าผมอยากผมอยากไม่ผมอยากดึงผมอยากดึง
เราอยากโดนอ่อย เราอยากโดนอ่อยเหรอ
ผมอยากดึงแบบดึงเข้มมั่ง
อ๋อดึง
แล้วให้เขาแบบเป็นนี่แต่ผมก็ยังอยากเล่นคู่กับเขาไงเพียง
อ่ะครบแล้ว
เขาแล้วเหรอ มีถูกมีมีผิดบ้างไหม
ตอนแรกเคมไว้ซะดี ทะเลภูเขาตอบทะเลใช่ไหมผมชอบภูเขา
แต่พี่ชอบทะเลไง
อันนี้เขาไม่ถามใส่ใจผม
ฉัน ฉันเป็นทะเล ไม่ใช่เขา เข้าใจปะ ก็ผิดข้อเดียวเหรอวะ
อ่ะสรุปลวก
ข้อต่อไปข้ออะไรนะ
ลวกมีหยกหรือไม่ลวก
ไม่ลวก
ไม่ลวกอะไร
ผมไม่พี่เวลาไปกินอ่ะไอพวกไอ้ร้านแบบว่าอ่ะแบบเลสลองอย่างเงี้ย
อ่า
ผมไม่เคยลวกเลยพวกแบบว่าร้านสุกี้ที่แบบว่ามันเป็นหมี่หยกที่แบบมันมันทานได้แล้วอ่ะผมไม่เคยลวกเลย
เขาไม่ได้พูดถึงไม่หยก
ที่เขาแบบโรยกระเทียมมาใช่ไหมเออ
ใช่ ผมเข้าใจแบบนั้นถูกต้องไหม
เออ
อ้าวผมไม่เข้าใจผมเข้าใจว่าแบบว่าคนควรจะชอบทานอาหารที่มันสะอาดและถูกหลักอนามัย
เออ ไปเรื่อยไปแล้วไม่ใช่
ไปเรื่อย อันนี้ไปเรื่อย ชาหรือกาแฟคะ
อันนี้ก็ไม่ลวกก็บิดแล้วสองข้อ
เราเลือกสิ่งที่ดีๆให้นายไง
อ่ะ ชา
ชาหรือกาแฟ
เขาเรียกว่ารู้ใจอ่ะอาชาถูกอยู่แล้วเพราะนี่รู้ว่าไม่กินกาแฟแล้วข้อต่อไปอะไรนะ
ชาถูก
ปลาพริกหรือพริกน้ำปลาเฉลย
ถูกอันนี้ถูก
เออเห็นป่ะ
เออถ้าต้องเลือกบทอื่นอันนี้
ก็สลับกันอันนี้มันไม่ใช่ทายใจแล้วล่ะ
เออ เออก็เลือกให้แต่ก็ยังอยากเล่นคู่อยู่
อืม อืม
อืม
อ่ะมาเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยผมว่าผมตอบถูกเยอะกว่า
เออคำถามแรกของคอปเตอร์ค่ะคิมมอนไม่เหมือนค่ะคล้ายๆคิมมอนจะเลือกคนที่เรารักหรือคนที่รักเราคะ
เหมือนกันไหมคำถามเหมือนกันไหม โอเคสวย
คนที่รักเรา
จูบไหนในเรื่องที่คิดว่า เผ็ดร้อนที่สุด
ที่ผมคิดใช่ไหม
ที่เราจูบเขาอะ
เปลี่ยนคำถามดีกว่าผมว่าจูบไหนที่ผมรู้สึกดีที่สุดเออ
รู้สึกดีทุกจูบแหละเอาจริง
จูบที่เราถ่ายกันซีนแรกน่าจะเป็น อี พี สามไม่ อี พี สี่
คำถามต่อไปครับ
อวัยวะในร่างกายของคอปเตอร์ที่คิดที่คิมมอนคิดว่าเซ็กซี่ที่สุด
รักยิ้ม
เซ็กซี่
มันไม่มีอะไรเซ็กซี่มันไม่มีอะไรเซ็กซี่
เอาโอเคโอเค
กลางวันหรือกลางคืน
กลางคืน
นอนดึกตื่นสายหรือว่านอนเร็วตื่นเช้าค่ะ
นอนดึกตื่นสาย
หมด
อ่ะไล่มาทีละข้อเลย
ถูกไหมคะคุณ
แล้วข้อแรกอะไรนะฮะ
คนที่เรารักหรือคนที่รักเราค่ะ
ตอบว่า
ผมผมตอบว่าพี่คิมน่าจะเลือกคนที่รักเรา
ใช่ เออผ่านนะใช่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 
ดีใจมาแล้ว เอ่อจูบค่ะจูบจูบที่รู้สึกดีที่สุด
ใช่
ใช่ อี พี สามจูบแรก
จูบแรก
ในที่ที่ถ่ายทำ
ผมรู้สึก จำจำได้มากที่สุดก็
เล่าหน่อยมันเป็นยังไง
มันคือการจูบผู้ชายครั้งแรกอ่ะ
เอาไม่เคยจูบกันมาก่อน
เอ้ยไม่ใช่ดิจูบคอปเตอร์ครั้งแรกโอ้วันนั้นผมเสียอาการเลยแต่ว่าเขาทำเขาทำฟุตหาย วันนั้นอะที่ผมแบบน้ำตาซึม อืมฟุตเขาฟุตเขาหายเออใช่ผมรู้สึกแบบรู้สึกกับมันเยอะอะมีหลายๆความรู้สึกมันเยอะไปหมด
<laughs>
อวัยวะที่ คิมมอนคิดว่าเซ็กซี่ที่สุดของคอปเตอร์
รักยิ้ม ก็ถูกอยู่ดี
ถูกไหมทำไม
อะไรก็รักยิ้มหมดอะคอปเตอร์อะ
ทำไมเราเลือกรักยิ้มอ่ะ
ไม่รู้อะถ้าให้ส่วนผมเป็นคนชอบรักคนมีรักยิ้มผมชอบหมดเลยนะทั้งผู้ชายผู้หญิงใครมีรักยิ้มคือหลงเลย
ไหน
อืม
สวยเนาะ
สวยสวย
ผมยาวไปเชียงใหม่ละ
ใช่
อ่ะต่อไปกลางวันหรือกลางคืน
กลางคืน
ทำไมถึงคิดว่าเขาถึงกลางคืน
ถูก
คือพี่คิมจะแบบว่าน่าจะแบบว่าชอบแบบว่าดูเป็นคนคึกตอนกลางคืนอ่ะ
ใช่กลาง
เออ
กลางวันง่วงเหรอ
คืนครับ
เล่นกงเล่นเกมอะไรเงี้ย
กลางคืนมันดีกว่าอยู่แล้วอากาศดีกว่าอะไรดีกว่าใช่ชอบกลางคืนมากกว่า
อืมแล้วก็สุดท้ายนอนดึกหรือตื่นนอนดึกตื่นสายหรือว่านอนเร็วตื่นเช้า
อันนี้เขาก็ตอบถูก
นอนดึกตื่นสาย
ใช่ตอนเดือดตื่นสาย
โอ้ยอันนี้ไม่ต้องไทยหรอก
แมลงอะไรเต็มเลยเนี่ย
ชิวคำถามเขาง่ายคำถามผมลวกไม่ลวกมาจากไหนวะเนี่ย ใครจะไปชนะสรุปคอปเตอร์ผิดข้อเดียวคอปเตอร์คอปเตอร์ดีกว่า
ถึงเขาเดียวเขาชนะ อ่ะบทลงโทษของเราเป็นอะไรคะครีเอทีฟ
เป็นเยลลี่ยาวๆแล้วกินกันคนละฟาก
แล้วก็ค่อยๆงับๆเข้ามาเรื่อยๆ
ทำไม
เอาให้ใกล้กัน
คำถาม
รู้ทันน่ะ
ที่สุด
คำถามคำถามคือมันผู้ชนะก็ต้องเล่นอยู่ดี
อืม
กันไว้ผูกกันไว้
เออผูกผูกอ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้โอ้
เนี่ยเวลามาถ่ายรายการกับคอปเตอร์คิมมอนน่ะไม่ต้องอะไรเลยเพราะว่ามันเป็นพิธีกรเอง
อ่ะตอนนี้ก็จังหวะนี้ก็อมหนักหน่อยแล้วกันนะจังหวะนี้ก็อมหนักหน่อยแล้วกันนะ
อมหนัก อมหนักเลยเหรอ
อ่ะคอปเตอร์ อมคนละหัว
กติกาคืออะไรให้เราตั้งเองเลย
ไม่มี
กินให้หมด
อ่ะหนึ่งสองสามไป
เหนียวอ่ะ
มองด้วยสิมองเรามองกันหน่อย
กินอย่างเงี้ยนะ
มองสิ
ไอโบท็อกที่ฉีดมาอะกลับมาแน่เลยอะ
มองกันค่ะไม่ต้องมองฉัน ฟิว
อุ้ยผ่านผ่านผ่าน
มันมัน มันต้องมีแบบดึงเข้ามาหากันเหมือนในบทบ้างอะแบบต้องแกล้งๆเป็นบทละครบ้างอะ โอ้ยตายแล้ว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 
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เก่งมาก มันสุดได้แค่นั้นเหรอคะคุณม่อน
ผมว่าผมปากเอางับไอ้ก้อนกลมๆตรงนั้นไม่ได้ไหวแน่
อันนี้ยัดเข้าไปก้อนเลย โอเคครับวันนี้ขอบคุณคิมม่อนกับคอปเตอร์มากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยที่ให้เกียรติมา
ขอบคุณครับผมครับพี่ผมพี่
เปิดศักราชใหม่กับใจจะวายนะคะกับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ขอบคุณฮะ อันนี้คือรายการใจจะวายเหรอผมออกพอออกเจ้าแรกเลยปะ
ใช่แล้วจะ ใช่
มีคนออกจากก่อนนั้นไหม
ไม่มีค่ะ
โอ้แล้วงี้ผมคิดสโลแกนท่าท่าให้
เอาอีกแล้วเหรอ
ใช่ใช่เป็นเป็นท่าเป็นท่าที่แบบแขกรับเชิญทุกคนมาต้องทำ
เธอรู้ไหมถ้า zoomdara เนี่ยคนก็ทำกันทั้งวงการแล้วนะ
นะอันท่าซูนารานี่เฉยๆอันนี้เอ้ยไม่เฉยเอาใหม่ ห้าสี่สามสองถ้าซูนารานี่คือแบบทำมาเป็นปีแล้วไงปีสองสามปีแล้ว
ใช่ใช่
ถึงเวลาที่จะต้องรายการใจจะวาย
เออ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ใจจะวาย
โอ้มาดีมากโอ้มาดีมาก
เอาเอาไปใช้เอาไปใช้ชอบไหมชอบไหมชอบไหมแล้วทำพร้อมกันตอนจบอ่ามาลาวันนี้นะครับผม
อ่ะ อ่ะทำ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 
เดี๋ยวก่อนนะ เราเรา create ได้แค่นี้เลยใช่ไหม
เอา
อ้าวมันมันเคยทำ zoomdara แล้วนี่
มันมันดีมาก มันดีมากคนคนหัวใจไม่เคยมีใครทำหัวใจแบบนี้ใจจะวาย
แล้วเราหน้าต้องแบบ
น่าต้องอีกปะ
เบิกบานใช่เบิกบาน
อ่าอ่า
เอาละครับวันนี้พวกเราทั้งสามคนลาไปก่อนนะครับพบกับรายการใจจะวายใน episode ต่อไปใครจะเป็นแขกรับเชิญวันนี้พวกเราลาไปก่อนใจจะวา
จะว่า
ยพิธีกรร่วมไหมล่ะเอาเอาไหม
รวมแต่พี่จ้างได้เลย
ได้มาจ้างผมนะ
ได้จ้างสองคนแล้วกูออก
อ่า
อ้าว
เอาพิธีกรภาคสนามได้นะรับนะ
อ้าวเอ้ย น่าสนใจนะ
ได้ป่ะน่าสนใจปะ
รับนะ รับนะ
เออน่าสนใจนะเฮ้ยเรามีงานประจำแล้วพี่
ก็เดี๋ยวคุยเลย
โอ้มีงานประจำแล้วว่ะ
เฮ้ยขอบคุณ
คุยเลย
สบายแล้วแล้ว
zoomdara
zoomdara เนี่ยผมบอกเลยเป็น คิมคอปซูม
ได้ได้
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นไม่ใช่
ได้
zoomdara แล้วเป็นคิมคอปซูมเปลี่ยน channel เปลี่ยนทุกอย่างเพราะผมมา
ได้วิ วิวาพัฒน์เข้าได้เลย เนี่ยเข้าเลยบอกเขาเข้าปุ๊บเปลี่ยนเลย
อ่าอ่า หรือว่าเข้าไหมฮะถ้าเข้าเดี๋ยวได้พิธีกรคนใหม่เลย
เออ
เออเข้าเข้าเข้า
ขอบคุณค่ะ
เอาครับครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
zoomdara เดี๋ยวพี่ต้องทำให้ผมดูออดิชั่น zoomdara เอ้ยได้
ได้
สวย
หน้าพี่ภาคือได้
เออ
ได้คอปเตอร์ก็ได้เหรอ
ถ้าท่านี้นะอย่าให้ผิดหวังนะดูดูอี
แค่นี้เหรอเนี่ย
พี ต่อไป